หน uh> ึ่งสองสามจำบ่อนะเอาขาก่อนนะขาวขาวพี่น wow, oh. um> um> ุ่มเป็นสองวันนี้พี่เลือกน้ำหยุดนะคะพี่เลือกน้ำหยุดนะคะ เราไม่แตรังเลยแล้วเรถึงจะได้แล้วเราถึงได้แ้วาถงได้แลราถึวเราถึงเราถึงจะได้แวเรางจะไดเรางจะ้แราถึได้แล้วด้แล้วเงจะได้แลวเราถึงจะไาได้แล้วเราถึวเราถึงจ้างจะได้แราถึด้แะไราถึงจะา เห็นาคอนเห็นแล้วที่บ้านจะบอกนะเห็นไหเนแกมาอยู <end os> ่กินยังไงอะเมื่อกี้อยู่ด้วยกันอยาจิคอนอย่าจ้ายาจ้าลูไปลูไปสีเกืองแกก็ไม่ได้ราเพร